สบายดีพี่น้องสบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้เราอยู่บ้าน อุดมไซ เมืองหยังเอ่ย
ก็เมืองเดียวกันตัว
เมืองสองคอนบ่
ไทยภูทอง
เมืองไชภูทองบ่
สบายดีพี่น้อง ก็เมืองเดียวกันแหละเนาะ
เออเมืองไชภูทองพี่น้องเอ้ยเฮานึกว่าเมืองสอง
มาตัดผมพี่น้อง
สองคลอน มื้อนี้ มาหยังนี่
ตัดผม
มาตัดผม
มันแตกปลายหลาย
คือบ่ให้ข้อยตัดให้จั่งบ่เสียเงิน
บ่
<laughs> มันสิ มาเข้าร้านเสริมสวยพี่น้องเอ้ย น้องสลาเพิ่นสิมาตัดผม แล้วก็ยืดผมพร้อมบ่เฮ้ย ใช้เวลา
เดี๋ยวผัวน้อยกับอันนี้แหละ
หลายเติบพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้แปดโมงครึ่งแม่ค้าเพิ่นว่า เที่ยงจั่งสิแล้วป๊าดโธ่จั่งเราสิไปอยู่ไสในผู้ถานี่เราก็สิ ตัดตื้มเข้าไปอีกบ่โลนเลย ราคาเท่าใดเฮ้ยอันยืดน่ะ
บ่นะ
บ่ ห้าสิบบาทพี่น้อง แม่นบ่
ไม่ใช่แล้ว
ราคาห้าร้อยพี่น้องเอ้ย แล้วตัดเด้ซะ
กันเดียวกันน่ะแล้ว
รวมกันเลยบ่ทั้งหมดนี่ห้าร้อยบ่เออทั้งหมดห้าร้อยเนาะ เพิ่นมีชุดแต่งงานให้เช่าอีกบ่นะ
อืม
โอ้
ใช่สอบเลย
บ่แล้วเออคือว่าแล้วอันเขาเจ้าแต่งหน้าพร้อมเวลาออกงานเนาะ
อืม
แต่งหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนำ แม่ค้าก็รู้จักกันบ่
เคยมาเห็นสีผม
เออ เคยมาเฮ็ดสีผมในนี้แต่มื้อนี้
โอ้ยเห็นกันเนาะ
เออกับแม่ค้าคนนี้
เออ
แต่มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดบ่
สร้างเมื่อบันนี้ค่ะ
สร้างบ่ เนี่ยถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเที่ยงผู้สิแล้วโอ้ย สงสัยสิได้ยืมเสียมแม่ค้ามาหาขุดกบถ่า แนวนี้นะ
สี่สองปีนี่
ตอนนี้กำลัง
ครบรอบนี่แหละใกล้ๆนี่เนาะ ช่วงสงกรานต์เราทำเห็นนะ
คือว่า แม่นบ่วะ
ครบรอบสองปีแล้ว
พอดีแล้วขาเฮาออกเลย
กันบริมีเฮา
<laughs> ก็รอมีเฮา
เอาน้องดาวเขาบอก มีคนสิตามมาอยู่จะเข้าสิมาหรือเปล่า นี่นะ
อันนี้นะสระผมบ่เฮ้ย สระซะก่อน อืม
เจ้าบ่ซาบ่
บ่ สระเลยคืน
อยู่ในก็ดีคือกันเนาะ แต่มันขี้ฝุ่นเนาะ
ดี บ่มีขี้ฝุ่น ลูกค้าก็บ่มี บ่มีปานใด
อืมก็เห็นตลอด
ก็มันก็บ่ส่ำเราอยู่นอก
บ่
อยู่นอกแล้วเขาเห็นร้านเนาะ
เอออยู่นอกเขาเห็น
อันนี้เขาบ่เห็นร้าน
ในบ่เห็นมีแต่คนรู้จักเดะ
อ่า
จั่งได้เข้ามาคันพวกที่กายไปกายมาแล้วแวะก็บ่มี
ก็คืออันอยู่นอกยังว่า
อืม
คนไกลไปไกลมาคนบ่จักเขาก็แวะเขาเห็นเด้
แม่นนะ อืม
ก็จากซาหัวเนาะ
อืมลางเทื่อผู้ลางคนเขาบ่รู้จักเขา
เขาก็บ่
อันนี้บ้านอยู่ดี
รู้ซ้ำว่ามีร้าน
อืม
นอกจากไปอั่นเขียนป้ายปักไว้ในทางแวะ
เขียนไว้ในร้านเก่าหั้นแหละ
กำลังสิเป่าพี่น้องเอ้ยบัดนี้
สามปียืดเทื่อหนึ่ง
ของเพิ่นมันบ่ได้เปิดแรง มันจะเป็นฝุ่น
ตัดให้มันตรงกันเลยบ่
อืม เราให้เกียรติ
เอาสองชั้นบ่ซะ
มาสองชั้นแนวใด ก็เราตัดให้มันเป็นย่อยๆ คือหางม้าน่ะ
โอ้โห
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เจ้าไปเรียนมาบ่ช่างนี่ หรือว่าเฮ็ดเอง
ฮะ
ไปเรียนมาบ่หรือว่าเฮ็ดเอง
ไปเฮ็ดมา
อืม
เป็นจั่งใดบ่ได้ยินเจ้าเว้า
เจ้าเอาหยัง
ว่าเราเฮ็ดนี่เราไปเรียนมาบ่จึงมาเปิดร้านช่าง
เออ
อ๋อ ไปเรียนมาพี่น้องจั่งได้มาเปิด นึกว่าเห็นเขาเฮ็ดแล้วมาเปิดเฮ็ดโลด แสดงว่าจบจบมา ກຳລັງລົງສີພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ຕ້ອງລຸ້ນວ່າສິອອກສີຫຍັງ ສີດຳຄືເກົ່າບໍ່ ຫຼືວ່າສິສີແດງເນາະ ຄືເຈົ້າ ເຈົ້າຄືບໍ່ຈັບເທື່ອດຽວແລ້ວກໍປົວໃສ່ແລ້ວຍືດເທື່ອດຽວໂລດ ມັນຈັ່ງແລ້ວໄວ ອັນນີ້ລະລົງ ລົງນ້ຳມັນຍືດບໍ່ ຈັກເຂົາເອີ້ນຫຍັງແຫຼະ ເຮົາບໍ່ຈັກ ບໍ່ແມ່ນລົງສີດອກ ຍືດພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າສ່ອງມາເບິ່ງ
ใช่
ມັນຢູ່ທາງນອກ ບັນຍາຍຫຍັງ <laughs> ຊິຍືດພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນວ່າຍ້ອມດອກ ເວົ້າໄປຊື່ໆຍ້ອມນະ ທີ່ແທ້ເພິ່ນກໍຮຽນເສີມສວຍຄືກັນໄດ໋ ອັນມາຍ້ອມນີ້ກໍໄດ້ ເອີ ມາຍືດນີ້ຄືມາຍືດເອງເຫລອເຮີ້ຍ ເຈົ້າກໍໄປຮຽນມາຄືກັນ
ไผยืดเป็น
ເອົາ ເຈົ້າໄປຮຽນຍືດຢູ່ຈ້ະ ຍືດໃຫ້ແຕ່ລູກຄ້າບໍ່ ຍືດເອງໂລດ
นี่บ่จักเจ้าของเป็น
ເປັນ ເອົາ
ไปเฮ็ดได้หลายเนาะ
ອັນແນວຍືດອັນນັ້ນກໍຂີ້ແລ້ວກໍເຈົ້າກໍດຶງຮີດຈ້າ ແຕ່ຫວີຜົມທາງຫຼັງຍັງຫວີເປັນ
โยยังว่าหวีผม
เสียงเขาเจ้าเปิดอันนี้นะถ่ายคลิปเลย
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ
ซื่อๆแล้วล้างแล้วก็เมื่อ
เป่าบ่ได้เป่า
ອົບແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີ້ຍບັດນີ້
เป่าบ่นำทาง
เออพอมานำทางดินโอบคือเก่า
ໃຊ້ເວລາອົບນີ້ເຫິງຢູ່
เขาต่างกี่นาที
ເອີ ມີໝ່ອງຕັ້ງບໍ່ ຢູ່ໃສ
แย่หมองมุน
ຕົວນີ້
อืม
ບໍ່ຈັກແລ້ວ ເບິ່ງບໍ່ເປັນວ່າໄປທາງໃດ ລົບໄປທາງໃດເນາະ ປະມານຫ້ານາທີຕິ ຄິດວ່າ ຫຼືວ່າບໍ່ຮອດບໍ່ຈັກ ເຄີຍມີຢູ່ຫ້ານາທີ
คือเสียงมันเขาอ่ะคือเสียงเพลงจัง
เอิ้นว่าอบอายน้ำ
ອົບອາຍ ມັນບໍ່
เนาะ เห็นเขาเห็ดนะบ้านนอกเห็นเนาะยากยากโอ้ยบ่อยากไผใหม่หัวบ่ <laughs> เจ้าของนี่มาเอา
มันน่ะอายมันเต็มอยู่ในใน
อยู่กับอีไข่แต่ก็อยู่ในห้างมีตีกันอกมีกันเลย
ตะกี้เฮามาสองคนพี่น้องนะตามมาอีกผู้หนึ่ง
สองนะ
เออตามมาอีกสองอยู่ทางกระจก ใกล้สิแล้วแล้วแหละ
น้องสลาคือสิบ่เลี้ยงง่ายดอก
เจ้ามาเฮ็ดอะไรเจ้าน่ะ
มาเบิ่งน้องสลาเฮ็ดซื่อ
อ้าวบ่แม่นบ่ได้มาเฮ็ดบ่
ๆบ่
มาเรียนเสริมสวย
สิมาว่าสิมาเฮียนสร้าง
เขาเจ้ารับสมัครอยู่บ่ในนี้
เฮียนเองนี่แหละบ่เดี๋ยวสิเฮ็ดให้น้องสลาคนแรก
จัดไปแล้วเนาะ จ่ายเงินเขาเจ้าสองเท่าเลยเฮ็ดแล้วนี่
เองก็เฮ็ดคืนในตอนเฮาไปเฮ็ดตอนเธอไป เธอดึงดึงหน้าดึงหลังไปอีกไอ
ต้องเป็นช่างบ่
ดึงคนละข้างเนี่ย
จังเร็วเร็วดิ
เออ อันนี้เฮาก็ใส่เลยคนเดียว สองมือ ตบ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 
เออเขาเจ้าตั้ง ซาวนาทีเว้ย
ป้าตุ๊
มันใช่เหรอ
รีดต่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ รีดแล้วก็สิไปลงน้ำยาอีก แล้วมาล้างแล้วก็มารีด โอ้ยเพื่อสิแล้ว คันแม่นข้อยรีดให้นั่นแล้วแต่เฮิงแล้วปานนี้ ไปปากช่องบ่ไปซื้อเอาเครื่องรีดแล้วมารีดอยู่เรือนเองโลด แป๊บเดียว
สามปีครั้งหนึ่ง
สามปีเฮ็ดเทื่อหนึ่ง บัดนี้พอแล้ว รีดเองโลด ฉันสงสารคนอื่นดอกบ่แม่นหยังดอกเขาเจ้า สิเฮ็ดสิฟ้าวเมือ <laughs> บ่แม่นสงสารเจ้าของเด้เดี๋ยวนี้บ่ได้หิวข้าวจักดี้ท้องร้องซื่อๆ
เริ่มใหม่วะนี่
รีดนี้
อืม
เออ
นี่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 
บ่
มันเก่า
อันเก่าแล้วไปสิมาเริ่มใหม่นั่นน่ะ
เอ้าบัวไผ่ไหมพรมนะควันทันทวน
ควันกับตุ่มเนาะ
อืม
มันบ่ตรงดอกนี่มันสิยองกว่าเก่าอีก ควันพุ่งพลง
สามมื้อคืนบ่เอาแล้ว
ข้อยย้านมันเป็นเลยเดี๋ยวนี้ ซั่นว่าควันกะด้อ พู้น ไหลลงมาลุดๆบาดนี้ เป็นผู้หญิงนี่มันลำบากเนาะ ผมก็ให้เขารีดให้เป็นผู้ชายบ่เห็นยาก
ลำบากคือกันล่ะให้เขาตัดให้
ผม โอ้ยตัดก็มันบ่ได้เหิงปานนี้
ในเดียวหนึ่งเนาะ
สิบนาทีก็แล้วอัน
สามชั่วโมงไปเมื่อวาน
อันนี้ตั้งแต่แปดมาแต่แปดโมงตอนนี้
สิบเอ็ดโมง
เพิ่น สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงเลยนี่
อ่านว่า
อ่ะอีหลีนี่แหละ
อ่านว่าเที่ยงสิแล้วจักสิแล้วหรือบ่
บ่แล้วเที่ยง
สงสัยบ่าย
นั่นแหละประมาณนั้น
โอ้
บอกคำบนไลฟ์คนมันก็เถียงกันแล้วอยู่ ไม่หลายคนเนาะ อืม
มื้อนี้พาลูกค้าบัดมาแหน่ มาหลายคน
อิงด้วย
ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เห็นขายอยู่
เว้าเรื่องเรียนอิหยังเด้เนาะพี่น้อง
เรียนสื่อตัวเงิน
<laughs> เรียนอยู่
เรียนไปซื้อบัตรเติมเงินให้ลูกสั่งทำผม
กำลังอยาก กำลังอยากไปซื้อบ่
อืมกำลังจะไปซื้อบัตรเติมเงินอยู่
เจ้านี่สิรีดและตัดบ่แคท
อืม
เออของเจ้ามันคือควันกว่าของน้องสาวหล่าแท้เป็นตาผมหยองแท้ ควันกุ้มๆ
ตอนนั้นก็กำลังเก่าค้ากันบาดนี้
เอออันนี้มาเว่าให้เฮา เฮาสิตัดถิ่มมันยาวโพดพี่น้องเอ้ย
เออไผสิตัดเอาไปออม แม่นแนว
เดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ตัดยาวส่ำใดน่ะ
ตัดพี่โลดใครอยากได้ผมก็มาเอาเด้อพี่น้อง
เออ เพียงบ่าเลยบ่
บ่เพียงดอก
ไม่เว้าเลยพี่
ตัวผม
ปกติ
พี่
ปกติ เออเคยได้ยินแต่อย่างน้อยเขามาเอาตัดผมไปขายเนาะ
ขูดเอาเหียนมาเอา
เห็น เออเอาไว้ขายบ่
แลกสินแลก
ปานนั้นยังมีคนตัดให้เขาเฉยเลย
เอาบ่ได้ตัดเลยเฮา
ตอนนี้ก็
เขาบ่ได้ตัดแล้วเขาขูดเอา
อืมเขาจะขูดแต่เหงามันลงแล้วเนาะ
ขูดเอาบ่ อ๋อ
ใครสิขายก็ขายใครสิแลกสินก็แลก
มาแต่อันนั้นพี่น้องเอ้ย เที่ยงเลยหิวข้าวหิวน้ำกันละบาดนี้ ใช้เวลาเหิงเกิน ห้าชั่วโมงก็บ่แล้ว
สร้างขี้โต๊ะ สร้างว่าเถียงกันแหละ
เออ บาดนี้ประมาณบ่าย
บ่ายสาม
จั่งสิแล้ว
อืม
โอ้ย
ลูกค้าตึมมานอนถ่าอยู่ก็มี
ลูกค้าหลายมื้อนี้เนาะ สี่ห้าหกคน
ลูกค้าไปกินข้าวกินน้ำเบิดแล้ว
<laughs> แต่แผนกผู้เฮ็ดเหิงนั้นมีแต่น้องสาวหล่านี่ ยืนน่ะเหิงกว่าหมู่เขาเจ้านำมาสะซื่อๆสะเออ
ทาลินะคะก็แล้ว
สะรีด
มันตื่นแล้ว
ของไอ้แคทก็สะรีดตัด
อ้อบ่ได้โดนดอก
เออบ่โดนแป๊บเดียวก็แล้ว
ของเมียเจ้าน่ะโดน
ก็สิไปนอนถ่าอยู่นะ
ไปถ่าอยู่นอกบ่ไปสระอยู่นอกบ่เฮ้ยบัดนี้
อยากซาเลยทางนั้นทางนี้นี่บ่ทันได้แล้วทางนั้นอยากซา
เอ้ย
เอาป้าไปซาให้เธอซะ
บ่เฮ็ดแล้วไปก่อน
ให้ให้
มาข้อยสิซาให้อีหลีบ่
ให้ผัวเธออันเป่าให้
ไป
สีแดงงาม
เลือกสีบ่โอ้มันมืดบ่เห็นดอกสีดำหมดคุอันเลย
เอาทางนี้ จะมาเบิ่งทางนี้
อ่า
สีแดงงามพี่น้อง
เลือกสีพี่น้องเอ้ย
เม่นมาบอกเลยนะท่านก็งามเลยเนาะ
บ่
สีแดงจัง
บ่มีสีงามเลย
ใช่ว่าเขียวๆนะ
ของข้อยต้องสีขาว อันนี้แหละเขียว นี่ตัวนี้งามอยู่แต่มันบ่อยากขาวปานใด ต้องให้มันขาวคือในหนังจีนน่ะโลด จั่งคัก แล้วจั่งว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ยเพลงเสียงอ้อยๆอ้อยๆอยู่เนาะ เอาเลยพี่น้องบัดนี้ ปิ้นมาเบิ่งดูแป๊วแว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 ว
งามบ่
โอ้งามงามงาม ไปใช้ขายออกไปเลี้ยงเพอจะถวยช่องถวยแน่
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่ง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแคทนะเด้อพี่น้อง
ใส่ผมเลย ไปเวียง
ไปสบายดี